ค่ะวีนะคะ MGN สาขาบางบอนค่ะในส่วนที่ 1 หรือว่าตำแหน่งที่ 1 เลยค่ะวีอยากจะแนะนำเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED นะคะ คมชัดสว่างไกลไม่แยงตาเพิ่มความปลอดภัยค่ะ มาพร้อมกับไฟ DRL นะคะ ไฟออโต้นะคะ ไฟหน้าแบบออโต้ลูกค้าไม่ต้องเปิดปิดเองนะคะ เพราะว่าเป็นไฟออโต้แบบอัตโนมัตินะคะ ถัดมาเลยนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด 17 นะคะ ดีไซน์สปอร์ตยึดเกาะถนนได้ดี เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่ 2 เลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ smart key นะคะ เปิดปิดง่ายลูกค้าไม่ต้องควานหากุญแจเองค่ะ สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถขับได้ปรับได้หลากหลายทิศทางนะคะ แม้ขับทางไกลลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลได้เลยค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังแบบพรีเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ นั่งสบายนะคะ ถัดมาเลยนะคะจะเป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนเพลงจากพวงมาลัยนะคะ หรือว่าหน้าจอของตัวรถได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องละสายตานะคะ จากพวงมาลัยเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะตำแหน่งต่อถัดไปเลยนะคะ จะเป็นห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ตอนนี้จะเป็นห้องโดยสารนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะตอนนี้สามารถนั่งได้ทุกรุ่นนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถนั่งได้ค่ะ ซึ่งภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างมาก ๆ ค่ะ มาพร้อมกับตัวยึดเบาะเด็กนะคะ หรือว่าตัว ISOFIX นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัว USB นะคะด้านหลังค่ะ โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องไปแย่งด้านหน้านะคะ สามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยววีจะให้ดูในส่วนของตัวล็อกเด็กด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ล็อกเด็กนะคะ เดี๋ยววีขออนุญาตล็อกเนาะค่ะเดี๋ยวลูกค้าลองเปิดนะคะ เปิดได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ ถัดมาเลยนะคะ จะเป็นตำแหน่งที่ 4 นะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแอบ LED นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความสว่างนะคะ เพิ่มความปลอดภัยเพื่อให้คันข้างหลังนะคะ เห็นคันเราได้อย่างชัดเจนนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นไฟดวงที่ 3 นะคะ จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ซึ่งให้ความคมชัดขณะเบรกนะคะ เพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้นะคะ เมื่อรู้สึกว่าทัศนวิสัยไม่ดี หรือว่าทางจราจรไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถเปิดได้เลยมาแล้วก็ถัดมาเลยนะคะจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะให้มาทั้งคันเลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นแบบ ที่เปิดนะคะแบบผ่อนแรงนะคะ ซึ่งคุณผู้หญิงนะคะก็สามารถเปิดง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่เก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยค่ะ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ในส่วนตำแหน่งที่ 5 นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแบบ 6 ตำแหน่งนะคะ ซึ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ควบคุมทั้งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ หรือว่าแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังด้วยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้อย่างง่าย ๆเลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบ 10 นิ้วนะคะ ให้ในเรื่องของEntertainment นะคะ ให้ความบันเทิงเปิดเพลงได้อย่างสะดวกสบาย ระบบเกียร์นะคะจะเป็นระบบเกียร์แบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถหมุนสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จุดสุดท้ายนะคะจะเป็นจุดด้านหน้ารถนะคะวีจะขอแนะนำเกี่ยวกับตัว maintenance นะคะวีขออนุญาตเปิดด้านหน้ารถให้ดูเนาะค่ะ ด้านหน้ารถนะคะ เราจะใช้ฝ่ามือแบบนี้นะคะ ตวัดปึ๊บนะคะ แล้วเราก็ไม้ค้ำตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะวีจะแนะนำในส่วนของตัว maintenance นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าเพียงแค่เติมน้ำนะคะ ที่ปัดน้ำฝนอย่างเดียวพอนะคะ นอกนั้นทางโชว์รูมเรานะคะ จะเป็นคนดูแลให้ค่ะ ประกันนะคะของเรานะคะจะมีการรับประกันในส่วนของตัวแบตเตอรี่ลูกเล็กนะคะ จะอยู่ที่ 1 ปีนะคะ หรือว่า 20,000 กิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะต้องเข้านะคะ maintenance ทุก 6 เดือนนะคะ หรือว่า 10,000 กิโลค่ะค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ long time นะคะ warranty แบตเตอรี่นะคะ เพียงแค่นะคะลูกค้าจดเป็นบุคคลนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจดเป็นแบบนิติบุคคลนะคะ warranty long time แบตเตอรี่นะคะ จะลดเหลือแค่ 8 ปีหรือว่า 120,000 กิโล 180,000 กิโลค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับแรงม้า 170 ชาร์จแบตเตอรี่นะคะเต็มเลยนะคะ ลูกค้าสามารถขับขี่ได้ถึง 423 กิโล